หลังแต่งงานนะคะ คือเราก็รู้สึกว่าโอ้ ชีวิตแบบ happy ending แล้วล่ะ เดี๋ยวแต่งงานเราก็จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้ว เพราะว่ามันคือขีดเส้นว่าแต่งงานแล้วนี่ เพราะฉะนั้นใครจะมาเข้ามาทำร้ายครอบครัวเราอีกไม่ได้แล้ว
อืม
ใครเข้ามาหลังจากนี้จะเป็นการผิดกฎหมายนะเออไม่ถูกศีลธรรมโอ้คำนี้ชัดเจน เชื่อไหมคะมันเหมือนแบบยกภูเขาออกจากอกเลย อะไรที่เราระแวงอะไรที่เรารู้สึกไม่มีความสุขกับความรักเนี่ย
อืม
มันแบบอย่างนี้เลยค่ะ มันแบบโอ้สบายใจมันเหมือนกับเฮ้ยเข้าเส้นชัยแล้วในที่สุดก็โอเค
ค่ะ อืม
แล้วยิ่งพอวันหนึ่งพอเรามีลูกโอ้ยิ่งโอเคเข้าไปใหญ่เลยนี่มันแบบแบบแล้วทุกวันนี้ก็ยังมองหน้าลูกอยู่เลยนะเหมือนแบบอุ้ยเหมือนเธอเกิดมาให้ให้แม่สบายใจขึ้นเลย ไม่งั้นมันจะต้องจมอยู่กับความระแวงความอะไรตลอด คือก็เลยใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่ามัน
มาเชื่อม
สนุกแบบกลับขึ้นมาดีอีกครั้งหนึ่งหลังจากแต่งงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่
อ้าวนี่ไงรอคำนี้อยู่
ไอสิ่งที่กวนใจ
พอคำนี้มาปั๊บ
รอ จิกแอบจิกเก้าอี้อยู่แล้วมันจะมีแต่หรือไม่แต่นะ
แต่ แต่สิ่งที่มันมากวนใจกลับกลายเป็นไม่ใช่เรื่องชู้สาว
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องเขาล้วนๆเลยค่ะ
เลี้ยงลูกครับ
เรื่องเลี้ยงลูก เรื่องการช้า เรื่องการตอบไม่ตรงคำถาม
ยังเป็นอยู่
ยังเป็นอยู่เสมอต้นเสมอปลาย คือถ้านั่งสัมภาษณ์กันไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย มันก็จะไม่เป็นไรค่ะ มันก็จะตลกโปกฮาคัดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในชีวิตจริงเนี่ย
อืม
โอ้โห แล้วจะต้องอยู่อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อยู่กับคนคนนี้ค่ะไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พี่ต๊อกอยู่ไหนแล้ว คือเขาอยู่ไหนแล้วไม่ได้จิกกัดหรือ
ค่ะค่ะ
จิกให้กลับบ้านนะคะ แค่อยากจะรู้เพื่อว่าอันหนึ่งจะได้ทำอาหารไหม หรือว่าจะไปรับลูกแทนเราได้ไหม
ค่ะ
คือต้องการความคิดเอ่อความตอบแค่นั้น เอออยู่ไหนแล้ว เนี่ยผมกำลังจะไปที่นี่นะ ที่เนี่ยเขาดีมากเลย คุณมันเป็นบริษัททำคือไม่ตรงคำถามเลย ไม่ตอบไม่ตรงคำถามเลย
อืม
เออหรือบางทีแบบ
พูดลับๆเลย
ใช่ค่ะเหมือนกับเคยเคยจับเข่านั่งคุยกับเขาเหมือนกันนะคะว่าจะตอบให้มันตรงทีนึงไม่ได้หรอแบบเขาก็บอกว่าความคิดเขาอะเหมือนตอบไปแล้ว เหมือนเขาตอบคำนี้ไปแล้วนะแล้วเขาก็เล่าเรื่องอื่นต่อ
อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อืกี้ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
ม
เพราะว่าตตลอดที่พี่ต๊อกตอบอยู่เมื่อกี้เนี้ย คุณอุ๋ยนั่งอยู่ตรงนี้เขานั่งหัวเราะอยู่ตลอด
คือหนูสงสารพี่ๆอะ
ไม่ได้หัวเราะผม
คือแอบกังวลทุกครั้งที่พี่ต๊อกจะต้องไปออกรายการหรือให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ เพราะว่าจะจะเป็นห่วงทีมงานมากมี
พูดตลอดนะ พูดกับเขารู้เรื่องไหม
แต่ทั้งหมดทั้งปวงเขาเป็นแบบนี้มาตลอดถูกไหม
ใช่ค่ะ
นี่เขาเคยไปเช็คแล้วฮะ
จริงค่ะ
พาผมไปเช็คที่กรมวิทยาศาสตร์อะไรไม่รู้ครับ
พาไปเช็ค
นี่นี่พูดจริงเหรอ
ใช่ฮะแล้วก็ทางนั้นเขาบอกว่าขอความร่วมมือได้ไหมขอขอร้องให้คุณต๊อกไปที่เป็นที่ปรึกษาได้ไหมเพราะว่ามองโลกในแง่ดีมากเลยเขาหาคนประเภทนี้อยู่ ถามเขาที่
จริงเหรอคุณอุ๋ย
ที่ซี พี โอ อะไรนะ
ไม่ไม่มันจะเป็นเหมือนกับที่วิเคราะห์ลายลายนิ้ว
ค่ะค่ะ
ลายนิ้วว่าแบบคนคนนี้สมองเป็นยังไงอุปนิสัยเป็นยังไงแล้วความสามารถพิเศษด้านไหนอะไรเงี้ยเขาก็แหม
ค่ะค่ะ
ผมยิ้มได้หน่อยในวันนั้น
หมอไม่น่าบอกเขาเลยเขาแบบว่าลอยเลย
โลกต้องการคนแบบนี้เขาบอก
คนอย่างเงี้ยมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ในโลกอะค่ะ
โอ้ได้มาอยู่ที่บ้านนี้นะโชคดีนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งถือว่าดีมากไม่ได้ดีที่มีการวิเคราะห์ทางจิตอะไรทั้งสิ้นนะคะแต่ดีที่ทำให้เรารู้สึก
ค่ะ
ภูมิใจขึ้นมา
อื
กับสิ่งที่เรากำลังจะรู้สึกแย่มากอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นนะคะ
ม ค่ะ
เออแล้วเนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็นเหมือนเป็นสิ่งอีกหลายๆอย่างที่เราเพิ่งค้นพบค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเราไม่มีแบบแผนนะคะว่าจริงๆการทำให้ชีวิตคู่ดีขึ้นคืออะไรแต่เราคิดเอาเองกับความรู้สึกเราว่าเมื่อใดก็ตามที่เรา
ภูมิใจ
รู้สึกเฟลกับคู่ของเราเนี่ยตอนนั้นหนูหนูค้นพบว่ามันคือการเรียกศรัทธากลับมา
อ่า อ๋อ
ด้วยอะไรก็ได้
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ในโลกนี่ก็
สามเปอร์เซ็นต์นะ
เฮ้ยเราโชคดีนะเนี่ยที่เรามีคนอย่างเงี้ยเป็นหัวหน้าครอบครัว